อร่อยไหมครับ อร่อยนะ รสชาติใบมีด เผื่อใครไม่รู้นะผมแบบก็คือ โกนสดนะครับ แบบไม่ใช้โฟมอะไรทั้งนั้น ชีวิตนี้แบบโกนหนวดมาไม่เคยบาดสักครั้ง ไม่ใช่เก่งนะครับโชคแค่โชคดีเฉยๆอืมแต่มีใครอยู่ที่ญี่ปุ่นบ้างครับ มีใครอยู่ที่ญี่ปุ่นไหม还有人在日本吗？有人在日本吗？มีใครอยู่ญี่ปุ่นไหมครับอ่ะมีใครอยู่อยู่อยู่ญี่ปุ่นไหมครับอืมโอเคเรียบร้อยอืมเสร็จแล้วเราก็ทาเอ๊ะกันแดดอืม super glue อืมอืม unseen sunscreen อืมอะไรนะ ไม่รู้อยู่ดีก็หยิบมานะครับ โอเค โอเค แล้วก็ You guys have to put some sunscreen นะครับ <coughs> You must have เป็น routine นะครับ จริงๆตอนเช้าผมลงไปแล้วนะ จริงๆตอนเช้าผมทาไปแล้วนะครับ แต่แบบ เขาบอกว่าให้ลงแบบทุกสามชั่วโมงนะผมก็จะทาบางๆนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเหมือนเป็นเป็น layer อีก layer หนึ่งอืม เรียบร้อยนะครับ มาญี่ปุ่นทีไรเสียงเปลี่ยนทุกทีเลย คือพอดีมันข้างนอกกับข้างในในห้องนะครับ มันเหมือนคนละโลกกันนะครับ ข้างนอกมันเหมือนประเทศไทยนะ แต่ข้างในเหมือนเหมือนเหมือนขั้วโลกใต้ อืม หนาวมาก อ๋อ แล้วก็มีอะไรอยากจะแจ้งทุกคนนะครับ ก็คือวันที่หลังจาก Music Con ใช่ไหมครับ วันที่สามนะครับผม วันที่สาม because I want to announce that because I don't know I don't know why, but I want to. Um วันที่สาม the three of the next month, uh I go to I will go to Malaysia. <clears throat> Yes, sir. I will go to Malaysia, so you guys can meet me in the Malaysia. Okay. วันที่สามเดือนหน้าผมไปมาเลเซียนะครับผม ก็จริงๆคือกลับจากญี่ปุ่นปุ๊บ อยู่ไทยแป๊บหนึ่ง แล้วก็บินไปมาเลเซียนะครับ And then we're gonna meet up again in the Vietnam นะครับ Yes, sir. โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็มันมันจะมันจะสิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ทากันแดดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อืมเป็นไงมันขายของวะเอ่มใช่ทากันแดดเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอพ่อแจ็คเอาข้าวมาให้นะครับพ่อแจ็คบอกว่าเดี๋ยวจะเอาข้าวมาให้อืมเจอกันนะครับวันนี้ใครที่เจอในมิวสิคอนนะครับผมก็เจอกันนะครับวันนี้เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังนะครับ โอเค ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย <coughs> บ๊ายบาย โอเคโอ้